สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาตามสัญญาเนาะคลิปที่แล้ว แช่น้ำยาไปแล้ว1ครั้งสำหรับ ยิมโนฟอร์มกอเนาะเพราะเขาเป็นเพลี้ยแป้งนะคะ ก็พยายามดูแลรักษาอยู่ แล้วมา อันเนี้ยจะเป็นครั้งที่2ที่แช่น้ำยานะคะ หลังจากแช่เสร็จแล้วเดี๋ยวผึ่งให้แห้งสัก ช่วงเย็นๆ ถึงจะ เอาลงดินนะคะ ส่วน น้ำยาที่จะแช่นะคะ ก็จะเป็นน้ำยาล้างจาน A2 Bright ตัวนี้สูตรเข้มข้นนะคะ 1 ลิตร ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 210 บาท แต่ผสมถ้าใช้ล้างจานล้างภาชนะเนาะล้างหม้อล้างเครื่องครัวเราเนี่ย จะผสมน้ำแบบเข้มข้นได้อีก 10 ขวดนะคะ ก็เท่ากับขวดหนึ่งประมาณ เท่าไหร่อ่ะ 21 บาท ซึ่งคุ้มมากนะคะ ล้างผักล้างผลไม้ได้หมดเลย ทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วย ฉีดผักผลไม้ ไม้ประดับไม้ สวน ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรได้หมดเลยนะคะ พริกแตงกวามะเขือได้หมดเลย จะช่วยให้เพลี้ย หนอนหรือแมลงที่มากวนพืชอะค่ะ เขาจะ ไม่ชอบ เขาก็จะไม่มากวน แล้วก็ฉีดได้ทุกอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ละ1ครั้งได้เลย ลดปุ๋ยในการที่ทำการเกษตรได้ดีมาก ครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ อย่างสมมติไร่นึงเนี่ย อาจจะใช้ปุ๋ยสัก2ลูกหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะป้าก็ไม่ได้ทำการเกษตรเนาะ จากที่ทราบมาก็อาจจะแนวๆนั้น อาจจะเป็นแบบ ลูก2ลูกแล้วแต่ ชนิดของพืชนะคะ แต่ปุ๋ยลูกนึงก็เป็นพันเนาะ ถ้าปุ๋ยดีๆใช่ไหม 700-800 พันกว่าอะไรเงี้ย 1,200 ซึ่งถ้าใช้ส่วนผสมของ น้ำยาล้างจานกับผงซักฟอกแล้วอะจะลดปุ๋ยได้ครึ่งๆเลยค่ะ ถ้า ไร่หนึ่งใช้ปุ๋ย2ลูกก็อาจจะเหลือแค่ลูกเดียว เนาะ แล้วก็จะทำให้ดินร่วนซุย ไม่ทำให้ดินแน่น แล้วก็ทำให้รากของพืชเนี่ย เดินได้ดี หาอาหารได้ดี ก็จะทำให้ ต้นแข็งแรง ก้านดอกแข็งแรง ผลสวยนะคะ รสชาติก็ดีด้วย อันนี้การันตีเลย เพราะว่าเกษตรกรหลายท่านนำไปใช้แล้วนะคะ ทั่วทุกสารทิศ อย่างเช่นแถว สระแก้วเนาะ สวนลำไย สวนยาง แถวกำแพงเพชร แถวภูทับเบิก อะไรอย่างนี้ มีหมดเลยค่ะ แถวจันทร์ แถวระยอง เนาะ มา วันนี้เรามาดู วันนี้ก็เตรียมน้ำไว้เยอะกว่าเดิมนะคะ ประมาณ7ลิตร เพราะคราวที่แล้วเขาไม่ท่วมหัวไม้เนาะ เพราะด้วยความที่เขาก็ หัวมาฮือมาด้วย นี่ก็เลยใส่น้ำไป ประมาณ7ลิตรนะคะ 7ลิตร มาผสมกันเลย ผสมน้ำยาเพื่อกำจัดเพลี้ยแป้งนะคะ ก็จะมีอีก2ต้นนะคะที่เป็นไม้กราฟเนาะก็อันนั้นไม่ได้ทำคลิป ก็เป็นเพลี้ยแป้งเหมือนกันนะคะ ตอนแรกก็มาฉีด ครั้งแรก แล้วก็เอาแยกไว้จากเพื่อนๆเนาะ แยกจากต้นไม้เพราะว่ากลัวจะลามไปต้นอื่นแยกไว้ แล้วก็ตอนเมื่อ2วันก่อน 2-3 วันก่อนก็ฉีดไปครั้งที่2 รู้สึกตอนนี้จะไม่มีแล้วนะ แล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดูเนาะ อ่ะ 1ช้อนชานะคะ ด้วยที่น้ำเขา7ลิตรใช่ไหม น้ำ7ลิตรก็เดี๋ยว ใส่ไปอีกสัก หน่อยนึง อ่ะ ประมาณ2ช้อนชานี้นะคะ 2ช้อนชานี้กับน้ำ7ลิตร คนให้เข้ากันนะคะ กลิ่นจะหอมมากเลยค่ะ หอมมะนาว มีส่วนผสมของมะนาวด้วย อ่ะ อาจจะโอเคละ คราวนี้จะไม่ใส่ผงซักฟอกนะคะ คราวที่แล้วใส่ไปแล้ว เพราะเขามีสารจับใบเนาะ เพราะถ้าเรา ใช้ตัวนี้แล้วก็ ถ้าพวกศัตรูพืชเข้ามาใกล้ๆได้กลิ่นเขาก็จะไม่ชอบนะคะ ก็จะไม่มากวนพืชผักผลไม้เรา ไม้ดอกไม้ประดับเรา มา ลงน้ำกันเลย ในเวลาเที่ยง <laughs> เที่ยงนิดๆ โอ้โห ยังไงดีล่ะเนี่ย จะยกยังไงดีล่ะเนี่ย น้ำก็เยอะซะด้วยสิ โอ้ยหมดไหมอ้าวหมด โอ้โหลอยตุ๊บป่องอีกทีนี้ น้ำเยอะไปนั่นก็เป็นการ ทดลองอีกคราวที่แล้ว น้ำไม่เยอะก็ไม่ลอย คราวนี้น้ำเยอะลอยไปอีก ว้ายจะยังไงดีล่ะทีนี้ ต้องกดไว้ตลอดเลยอะ ลืมนึกไปว่าถ้าน้ำเยอะก็จะต้องลอยแน่เลย ยังไงดี เอายังไงดี ก็จะไปหยิบ ไม้กราฟมาให้ดูสักหน่อย แต่เอาอะไรวางไว้ได้เนี่ย เอาอะไรกดไว้ได้เนี่ย ก็แช่ไว้ประมาณสัก 10-15 นาทีเนาะเหมือนแช่ผักเลยค่ะนี่แช่ผักผลไม้ก็ได้เนาะแช่ผักผลไม้ได้ประมาณสัก15นาที 10-15 นาทีแล้วก็ล้าง น้ำเปล่าสัก 2-3 ครั้งนะคะ ผักก็จะกรอบ กินก็จะมั่นใจขึ้นนิดนึง <laughs> ว่าเราได้ล้างสารเคมีออกไปแล้ว ถ้าล้างแต่น้ำเปล่าอย่างเดียวมันก็เหมือนจะไม่พอเนาะเพราะทุกวันนี้สารเคมีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันเราค่อนข้างเยอะมาก มากถึงมากที่สุด เอาไงดีเนี่ย ถ้าเอาซาเกนจีวางจะลอยไหม เอาไม่ลอย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวจะไปหยิบไม้กราฟมาให้ดูนะคะว่า ฉีด น้ำยาล้างจานไป2รอบแล้วเขาจะเลี่ยมเชี่ยมขนาดไหน มาแล้ว ข้างนอกรถเยอะมากเพราะบ้านอยู่หน้าถนนนะคะ เสียงรถก็จะดังนิดนึง มาแล้วมาแล้วนะคะ นี่เลยตัวนี้เลยค่ะ เนี่ยเขาจะมีเพี้ยแป้งแต่ เมื่อวันก่อน พี่สาวที่ให้มาดูให้เขาบอกอ้าวทำยังไงอ่ะมันเลี่ยมแล้วนะเนี่ยไม่มีแล้ว เนี่ยค่ะโดนฉีดน้ำยาไป2รอบเลี่ยมเลยแต่ว่า เราต้องฉีดเรื่อยๆเนาะ ฉีดทุกอาทิตย์อะค่ะ อาทิตย์ละครั้ง หรือสัก2อาทิตย์ครั้งเพื่อ ป้องกันการกลับมาของแมลงเพราะว่าแมลงก็ เนาะเขามีปีกเขาก็บินไปได้ทั่วไงเนี่ยค่ะต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ก็ไม่มีแล้วเนี่ยส่องดูข้างล่างเลยอะ ส่องดูถึงก้านเลยอะ ก็ไม่มีแล้วค่อนข้างจะ เลี่ยมเชี่ยมแต่ก็ยังแยกออกจากไม้ต้นอื่นอยู่นะคะยังไม่แน่ใจขอดูอีกสัก อาทิตย์ก่อน ถ้าเขาโอเคไหมจะได้กลับเข้ากลุ่ม <laughs> ตอนนี้ยังแยกกลุ่มอยู่เนาะ แล้วก็ ส่วนน้ำยาเนี่ยเราสามารถ ใช้บ่อยๆได้เพราะว่าป้องกันพวก แมลงพวกเพลี้ยได้เนาะ จะมาตอนไหนเราก็ไม่รู้ โอ้เหมาะมากใช้สตาร์กินจีวาง <laughs> แช่ไว้สัก10นาทีถึงหรือยังตอนนี้ได้ประมาณ5นาทีแล้ว นี่ขอสัก15นาที ก็จะเอาออกแล้วก็เอาไปผึ่งลมไว้ข้างนอกเนาะให้เขา แห้งๆสักหน่อยแล้วเดี๋ยวตอนค่ำๆจะมาลงกระถาง นะคะยังไงก็ฝาก เพื่อนๆหรือท่านผู้ที่ชื่นชอบ การปลูกต้นไม้ก็แนะนำได้นะคะติชมได้แนะนำการกำจัดเพลี้ยกำจัดแมลงนี้ได้เนาะเพราะปาก็มือใหม่นะคะ มาแชร์กันเนาะ จะได้มีวิธีรับมือกับ ศัตรู ของ ต้นไม้เราโอเคคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้บ้างนะขอบคุณค่ะ